รีวิว Polar Patriot warbond แห่งความหนาวหรือกาวกันแน่ สวัสดีครับ LumDouN เกมโซน คลิปนี้จะมารีวิว warbond ใหม่แกะกล่อง Polar Patriot warbond ลำดับที่ สาม ของเกม helldivers2 warbond ที่รอบนี้มาในธีมขั้วโลก ส่วนด้านในนั้นมีอะไรรอคุณอยู่บ้าง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ ข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นความรู้สึกหลังลองใช้ไอเทมทุกอย่างใน warbond นะครับ จะไม่เน้นหลักการมากจนเกินไป เพราะเดี๋ยวเพื่อนๆจะหลับกันซะก่อน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันครับ จากสถิติของช่อง LumDouN เกมโซน ผู้ชมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เข้ามารับชมแต่ยังไม่ได้กดติดตามให้ LumDouN บอกตามตรงนะ ว่า LumDouN แอบร้องไห้ทั้งคืนสะอื้นยันเช้า เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ให้ LumDouN ก็อย่าลืมจับนิ้วยาวๆใหญ่ๆ มาพาดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ให้ LumDouN ด้วยนะครับ warbond นี้จะมีทั้งหมด สาม หน้านะครับ หน้าแรกประกอบไปด้วยชุดเกราะระดับ Heavy Passive Servo Assist ที่จะสามารถทำให้เราขว้าง Stratagem หรือระเบิดได้ไกลขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์และจะช่วยเพิ่มเลือดในส่วนของแขนและขาขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Emote จะเป็นเหมือนการเล่นกีตาร์นะครับ Booster Motivational Shock Booster อันนี้ดีงามเลยครับ เนื่องจากความสามารถของมันจะช่วยลดระยะเวลาการติดสถานะ slow หรือติดพิษ ให้เราหายจากสถานะนั้นๆได้ไวยิ่งขึ้น เหมาะกับการนำไปใช้บนดาวแมลงมากๆสำหรับคนที่ปลด warbond มาแล้ว อันนี้แนะนำให้ลองกันเลยนะครับทุกคน ต่อมานะครับ ปืน เอ อาร์ หกสิบเอ็ด Tenderizer ปืนประเภท Assault Rifle ที่ยิงแล้วนิ่งที่สุดในเกม ยิ่งถ้าใช้คู่กับเสื้อลด recoil นั่งยิงบนดอย recoil ก็ไม่สั่นแน่นอนครับ ปืนนี้ปรับ scope ได้ สาม ระยะ มีโหมดการยิงให้เลือกใช้ สาม แบบ damage ของปืนแทบจะไม่ต่างจากหลาย ๆ กระบอกในโหมดเดียวกัน ส่วนที่ไม่ชอบที่สุดและขัดใจที่สุดก็คงเป็นกระสุนในแม็กที่ให้มาน้อยเกินไปแค่ สามสิบห้า ลูก ในเรื่องของ gameplay กระบอกนี้มีดีที่ recoil แต่มันสอยใครไม่ค่อยตาย เป็นปืนที่น่าละอายมาก ๆ ครับ เคลียร์แมลงระดับกลางได้ช้ามาก damage เบาจัด ถ้าเล่นในระดับสูงๆปืนนี้ไม่ทันกินแน่นอน LumDouN คิดว่ากระบอกนี้ควรได้รับ buff damage หรือ buff เพิ่มกระสุน หรืออาจจะเป็นเจาะเกราะเพิ่มอีกสักหน่อย เพื่อให้ปืนนี้น่าหยิบมาใช้มากยิ่งขึ้น ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปก็คงต้องเอาขึ้นหิ้งหรือทิ้งให้ฝุ่นเกาะยาวๆ เอาจริง ๆ ไม่รู้ว่าผู้สร้างมันเกรดปืน Assault Rifle หรือพัฒนามาแบบส่งๆ ปืนมันเลยยังขาดขาดเกินๆ ถ้าผู้พัฒนาบอกว่าเพิ่มปืนนี้มาเพื่อกันช่องใน warbond ว่าง LumDouN ก็เชื่อนะครับ ปืนมันไม่ได้มีอะไรดีจนทำให้อยากกลับมาใช้มันอีก ลองไปครั้งสองครั้งก็คิดว่าไปใช้ปืนอื่นดีกว่า ต่อมาหน้า สอง นะครับ Emote อันนี้ก็จะเป็นการโทรเรียก Helldivers นะครับ ชุดเกราะ Kodiak จะเป็นชุดเกราะระดับ Heavy ความสามารถจะช่วยลด recoil เวลายิงขณะนั่งหรือนอน สามสิบเปอร์เซ็นต์และจะช่วยกัน damage จากแรงระเบิดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ระเบิด จี สิบสาม Incendiary Impact เอ เค เอ ระเบิดโมโลตอฟ ที่บอกเลยว่าใช้ดีมากๆ กับแมลงระดับเล็กที่อยู่กันเป็นฝูง หรือบริเวณที่พวกมันเรียกกำลังเสริมออกมา เพียงปาไปบริเวณนั้นไฟก็จะครอบพวกมันให้ไหม้เกรียมได้อย่างง่ายดาย แต่กับแมลงที่มีเลือดเยอะขึ้นมาหน่อย อาจจะต้องใช้เวลาเผานานขึ้น และระเบิดมากกว่าหนึ่งลูก ถ้าใช้แค่ลูกเดียวก็ต้องใช้อย่างอื่น ช่วยรับมือพวกมันด้วยเช่นกัน เพราะลำพังระเบิดไฟอย่างเดียวอาจจะไม่พอ เนื่องจาก damage จากการ Impact เนี่ยมีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ damage ส่วนใหญ่ก็เลยจะไปอยู่ที่ไฟมากกว่า แต่ก็อาจจะไม่ได้แรงพอที่จะสามารถทำให้ศัตรูระดับกลางเนี่ยตายได้ภายในลูกเดียว สามารถใช้ปิดหลุมได้ ทำลายโรงงานได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้กับศัตรูระดับ Heavy นะครับ ปืนใน warbond ที่ สอง จะเป็นปืน เอส เอ็ม จี เจ็ดสิบสอง ปืนม้ามืดที่ยิงแบบกระตุกจิตกระชากใจ ใช้หยุดศัตรูได้เกือบหมดทุกตัวภายในเกม แมลงตั้งแต่ Charger ลงไปโดนยิงและชะงักทั้งหมด เนื่องจากกระสุนของปืนกระบอกนี้ คือกระสุนแบบ concussive ที่มีความสามารถทำให้ศัตรูหยุดเคลื่อนไหวทันทีที่โดนยิง เจอพวกซิ่งๆอย่าง Stalker นี่ไม่เหวอแน่นอนครับถ้าจะนำไปใช้บนดาวจักรกลก็แนะนำให้ combo คู่กับโล่ shield ballistic เพราะ สอง อย่างนี้สามารถถือคู่กันได้ เนื่องจากปืน เอส เอ็ม จี ในเกมนี้จะถือแค่มือเดียว ศัตรูบนดาวจักรกลตั้งแต่ฮักลงไปโดนยิงที่จุดอ่อนและชะงักทั้งหมด damage ที่แรงกว่าปืน เอ อาร์ ใน warbond เดียวกัน กระสุนที่ลั่นช้าทำให้คุมการใช้กระสุนได้ดี มาพร้อมกับโหมดการยิงที่มีให้เลือก สาม แบบ บอกตามตรงเลยว่าน่าใช้กว่า เอ อาร์ ในหน้าแรกของ warbond นี้เยอะครับ เพื่อนๆที่เป็นสาย เอส เอ็ม จี อยู่แล้ว ถือว่าได้ของดีเลยครับสำหรับปืนกระบอกนี้ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองใช้ก็แนะนำให้ลองปลดล็อกแล้วมาใช้ดูนะครับ รับรองว่าจะติดใจแน่นอน หน้าสุดท้ายนะครับ หน้าที่ สาม ชุดเกราะ Arctic Ranger จะเป็นชุดเกราะเบาสาย scout ความสามารถ minimap เราจะแสดงเรดาร์ในทุกๆ สอง วินาที และจะช่วยลดอัตราการมองเห็นของศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ Emote จะเป็นการโปรยเงินอารมณ์เหมือนสุลต่านครับทุกคน ปืนพก พี หนึ่งหนึ่งสาม เอ เค เอ Desert Eagle หรือว่าเหยี่ยวทะเลทราย เป็นปืนพกทางเลือกที่ดีอีกกระบอกหนึ่งมีความแรง อาจจะยิง Hunter ไม่ตายในนัดเดียว แต่ด้วยกระสุนที่เยอะทำให้ยิงซ้ำได้ไม่ต้องกลัวกระสุนหมด เหมาะกับคนที่ชอบเปลี่ยนแม็กปืนพกบ่อยๆ ใช้ได้ดีมากๆกับแมลงระดับเล็ก พวกเดวัสบนดาวจักรกลยิงที่หัวสองนัด ก็กลายเป็นเศษเหล็กไปเลยครับ ใครที่มองหาปืนพกกระบอกใหม่ใช้อยู่ แนะนำให้ปลดล็อกมาลองด่วนๆ สามารถใช้ได้กับศัตรูทั้งสองดาว เรื่องความแรงไม่ไปลองใครนะครับ แต่เรื่องความเท่ลูกโม่ยังกินขาดอยู่ณขณะนี้ และก็ปืนกระบอกสุดท้ายในหน้าสามนะครับ Plus หนึ่งศูนย์หนึ่ง ปืนชาร์จพลังระยำใจ ทำไมนะทำไม ปืนใน warbond หน้าสุดท้ายมันต้องกลายเป็นปืนที่ใช้จริงไม่ได้ทุกที ถ้าจะให้รีวิวปืนนี้สั้นๆง่ายๆ งั้นบอกได้แค่ว่าปืนนี้กาก แต่ขอยาวๆหน่อย เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป ใน trailer นี่มาอย่างเท่เลย LumDouN และใครอีกหลายๆคน น่าจะตั้งความหวังไว้สูงลิบว่าปืนนี้มันต้องออกมาดี แรงแบบทำลายล้างแน่นอน แต่พอใช้จริง ปืนชาร์จนานมากในการยิงแต่ละนัดประมาณ หนึ่งจุดห้า วินาที damage ที่ชาร์จเต็มก็ยังเบาอยู่ดี LumDouN เราเอาไปยิง Brute Commander ใช้กระสุนถึง ห้า นัดกับเวลาอีก เจ็ดจุดห้า วิ เพื่อนๆลองคิดนะครับ เจ็ดจุดห้า วิต่อ หนึ่ง ตัว มันนานมาก และในการเล่นระดับสูงๆแมลงพวกนี้ไม่ได้มาแค่ หนึ่ง ตัวหรือ สอง ตัว มันมากันเป็น สิบ ถ้าบังเอิญเกมไหนวิ่งไปเจอรัง Stalker LumDouN บอกเลยว่าตายอย่างเดียว คุณไม่มีทางใช้ปืนนี้ ส่วน Stalker ทันแน่นอน นี่ไม่ต้องพูดถึงดาวจักรกลนะครับ พวกแมลงก็ไม่ไหวแล้ว damage ที่น้อยนิด บวกกับรัศมีที่นิดน้อย ต่อให้ไม่มีเรื่องของกระสุนย้อย ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจอยู่ดี ยิงตัวใหญ่ก็เบา เคลียร์ตัวเล็กก็ช้า ไม่รู้ว่าทีมงานตั้งใจจะทำให้มันใช้ไม่ได้ หรือคำนวณมาพลาดเหมือนปืน Eruptor ที่โดน patch ไปก่อนหน้านี้ จนปืนมันออกมาส้นถ้าให้เทียบกับปืนรุ่นพี่ที่มีอยู่แล้วอย่าง Punisher Plasma และ Scorcher ปืน Plus หนึ่งศูนย์หนึ่ง เทียบไม่ติดเลยครับ สองกระบอกนั้นเขายิงกันเร็วมาก แถม damage ยังแทบไม่ต่างกันเลย เพื่อนๆ ที่อยากลองแต่ยังไม่ได้ลอง LumDouN ก็แนะนำให้หนีไปนะครับแบลสองกระบอกแรกมาใช้จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในทุกมิติการเล่น ส่วนกระบอกนี้ลืมไปก่อนจนกว่าจะได้รับ buff damage หรือช้าช้าลง อาจจะทำให้ปืนกระบอกนี้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆรับชมมาจนถึงตอนนี้ และยังไม่กดไลค์กด Subscribe ให้ LumDouN ก็อย่าลืมกดให้ LumDouN ด้วยนะครับ และนี่ก็คือการรีวิว warbond ใหม่ในแบบของ LumDouN เพื่อนๆล่ะครับ ลองแล้วรู้สึกยังไงกับปืนกระบอกไหนบ้าง ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆที่อยากรับชมการใช้ปืนบวกกับรีวิวแบบ real ๆ ก็สามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ที่หน้าช่องของ LumDouN ส่วนตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปล่าจักรกล สองพัน ล้านตัวก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ